อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวรอกนะครับที่เคยใช้สมัย เล่นเบ็ดนะครับ แล้วก็มันก็พังไปนะครับ แล้วก็ไปซื้อมีอีกนะครับสองตัวนะครับ จะมาใส่ คันไม้ไผ่นะครับ ก็ไม่เน้นงานหนักมากนะครับ เน้นหน้าดินธรรมดานะครับ ที่ สระที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็จะเป็นรอกหมาป่าขนาดกลางนะครับ ก็รหัส AFS แปดสามห้า ไอ นะครับ มาดูเลยนะครับ นี่คือกล่องนะครับ ขออนุญาตแกะกล่องนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นแบบนะครับ แล้วก็มี เนมเพจตรงนี้นะครับ ก็คือชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรอกนะครับ ซึ่งรอกตัวนี้นะครับ ผมก็ไปซื้อมาจากร้านตกปลานะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่เอามาสองตัวนะครับ มันใส่คันไม้ไผ่ครับ คันไม้ไผ่แบบนี้นะครับ ก็ทำคันไว้นะครับ ก็เวทน้ำหนักไม่เยอะครับ ปลาก็ประมาณโลสองโลนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ปลาเลี้ยงนะครับ ที่เขาก็แถมเส้นเอ็นมาด้วยนะครับ มาดูรอกตัวนี้นะครับ ก็จะ Vertical นะครับ อ่ะ นี่นะ อ่า ก็ไซส์กลางๆนะครับ ไซส์กลางๆ แถมเอ็นมาเรียบร้อยนะครับ Bearing System อันนี้น่าจะเป็นการดึงกลับนะครับ Bearing เขาเขียนว่า Bearing ห้านะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็น Bearing ห้าตัวนะครับ อ่า แล้วก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นชุดอลลอยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นอลลอยนะครับ อ่า ด้ามนะ จะเป็นไม้นะครับ น้ำหนักก็พอใช้นะครับ อันนี้คือรุ่นกลางนะครับ มันจะมีอยู่สามรุ่นก็คือมีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ ผมเอารุ่นกลางมานะครับ ก็ราคาก็หลักร้อยกลางๆนะครับ นี่ก็ได้มาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ ถึงเจ็ดร้อยนะครับ กับอุปกรณ์ก็ประมาณเจ็ดร้อยพอดีนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ สปูลก็เป็นโลหะนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่คันไม้ไผ่นะครับ เป็นรอกที่ผมว่า ใช้แล้วคุ้มค่านะ ราคาแค่นี้นะครับ นะครับ น่าใช้งานมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเขานะครับ นี่นะเขาก็เขียนไว้อยู่นะครับ นะ น่าใช้งานมากครับ หกร้อยกว่าบาทนะ อันนี้ไซส์กลางนะครับ ใส่กับ คันตัวนี้นะ <laughs> อันนี้นะครับก็ ไม่ได้ตีเหยื่อปลอมนะครับก็ตีแต่ก็หน้าดินธรรมดานะครับ ก็สั่งมาสองตัว คันเบ็ดนะครับเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะครับ ไปเผาไฟ ให้มันเหนียวนะครับ แต่คันจริงๆแล้วคันก็มีนะครับคันก็เป็นคัน ไฟเบอร์ธรรมดานะครับไฟเบอร์เจ็ดฟุตนะครับแต่จะมาลองใส่ คันไม้ไผ่ดูนะครับ เพราะปลามันตัวไม่ใหญ่แล้วก็มัน ความชอบด้วยนะครับ ไหนก็จะประมาณนี้นะครับ ดัดเรียบร้อยนะครับเปิดไป เดี๋ยวรอมันแห้งนะครับ แต่ชอบ คันธรรมชาตินะครับ ก็เล่นๆนะครับ แต่ถ้าไป ไปปั้มกับปลาใหญ่ก็ใช้ คันธรรมดานะครับ